สวัสดีชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปในการทำนายดวงชะตาเรื่องราวความรักโชคลาภการงานการเงินของชาวราศีมังกรประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ในส่วนของคำทำนายในครั้งนี้เป็นคำทำนายแบบโดยรวมนะคะไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้แนะนำให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันไว้ด้วยนะคะ เพิ่มเติมในส่วนนี้ตัวผู้อ่านไพ่คือผู้อ่านไพ่ค่ะไม่ใช่หมอไม่ใช่ครูไม่ใช่อาจารย์แต่เป็นผู้สื่อสารกับคุณผ่านหน้าไพ่เพราะฉะนั้นอาจจะมีประโยคและภาษาที่เรียบเรียงไม่ได้สลับสลวยนักมากนะต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เรื่องของการงานการเงินโชคลาภกันก่อนเลย แล้วเดี๋ยวเราค่อย move กันไปที่เรื่องของความรัก ซึ่งความรักเราจะลง detail ให้ทั้งสามสถานะด้วยกันนะคะสถานะแรกคือสถานะของคนโสด สถานะที่สองคือคนคุยไม่ชัดเจนและสุดท้ายคือคนมีคู่ค่ะ เรามาดูในส่วนของเรื่องของการงานการเงินโชคลาภของชาวราศีมังกรในช่วงก่อนหน้านี้กันหน่อยนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังคลิปค่ะโบฝากกด subscribe ช่องกันไว้กดติดตามแบบสั่นกระดิ่งนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์หัวใจสองดวงเพื่อดึงดูดพลังงานด้านดีใต้คลิปวิดีโอกันด้วยนะคะ อ่ะขอดูกันหน่อยนะคะว่าก่อนหน้านี้เกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินโชคลาภของชาวราศีมังกรเป็นอย่างไร พลังงานไพ่ใบแรกก็ขึ้นสิบดาบเออสิบไม้เท้าแล้วก็ตามด้วยสิบดาบเลย เหนื่อยนะคะมังกรก่อนหน้านี้เหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเกี่ยวกับเรื่องของการงาน แต่โชคดีที่ยังมีคนเข้าอกเข้าใจนะคะอาจจะเป็นคนในครอบครัวที่เป็นสตรีเพศนะคะหรือเป็นบุรุษเพศก็ได้นะคะในที่นี้อาจจะเป็นคนที่มีเลเวลสูงกว่าเราและมีความต่างกว่าเรา เข้าใจในมุมมองแล้วก็สิ่งที่เรากำลังดำเนินชีวิตใดๆแล้วมีความเหนื่อยค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการงานและรู้สึกอึดอัดแน่รู้สึกแบบมันมีบางสิ่งบางอย่างนะคะเกิดขึ้นในในช่วงของการเปลี่ยนแปลงนะคะในช่วงไตรมาสแรกของปีก็คือช่วงเดือนมกราคมกุมภาพันธ์แล้วก็มีนา อาจจะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะมีความรู้สึกว่าเออเจอเรื่องที่ทำให้รู้สึกอึดอัดแต่จริงๆแล้วมันสิบไม้เท้าแล้วมันสิบดาบแล้วเดือนมีนาเชื่อว่ามันจะมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นเพราะว่ามันเหนื่อยจนสุดแล้วเออมันอึดอัดจนสุดแล้วนะมันน่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีทีนี้เรามาดูในช่วงเดือนมีนาคมกันหน่อยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการงานชาวราศีมังกรค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ราศีมังกรค่ะเรื่องของการงานค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะขึ้น The Lover เลยแล้วก็ตามด้วยว้าว Judgment นะคะ หนึ่งดาบอ่ะถ้าพูดถึงเรื่องของการงานกรณีแรกถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนว่างงานนะคะหรือกำลังรองานใหม่หรือเพิ่งออกมาจากที่เก่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะออกแบบออกแบบเด็ดขาดเลยโดยที่คุณแบบไม่ได้เหยียบเรือสองแคมแคมเลยนะดูเหมือนกับว่าหลายๆคนในที่นี้ออกก็คือออกมาเลยแล้วก็รองานใหม่นะคะมีแนวโน้มในลักษณะที่ว่าจะได้เจองานที่ ตรงใจนะคะแต่ว่าอาจจะมีกฎเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะตีกรอบที่มันบีบบังคับนิดหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่เราแหละถ้าเราชอบเกี่ยวกับเรื่องของความมีระบบระเบียบนะคะก็สามารถทำได้แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นการฝึกเราไปในตัวด้วยนะคะก็อาจจะเจอหัวหน้าหรือผู้บังคับบัญชาที่ค่อนข้างที่จะเข้มงวดหน่อยนะคะอันนี้คือในส่วนของงานที่เราจะไปทำนะคะทีนี้ใครก็ตามนะคะที่เป็น ไม่ว่าจะเป็นพนักงานกินเงินเดือนก็ดีนะคะหรือเป็นคนที่มีรายได้ประจำก็ดีรวมทั้งคนที่ทำฟรีแลนซ์หรือเจ้าของธุรกิจก็ดีนะคะไพ่กำลังบอกในเชิงที่แบบว่าเราอาจจะกำลังเจอคนที่ค่อนข้างที่จะมี feedback เกี่ยวกับเรื่องของการการงานของเราอะที่ค่อนข้างที่จะเข้มงวดพอสมควรนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเอ่ยเป็นผู้บังคับบัญชาเอ่ยหรือใครก็ตามนะคะที่มีเลเวลสูงกว่าเราช่วงนี้อาจจะมีการจับตามองนะคะในการทำงานของเราพอสมควรรวมทั้งอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารหนังสือสัญญานะคะมาทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะเกี่ยวกับเรื่องของตัวงานชิ้นงานหรือการขายงานหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะมันมีเกี่ยวกับเรื่องของความเข้มงวดนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารเรื่องของการ จดนู่นนั่นนี่นะเพราะฉะนั้นก็ อ่านรายละเอียดให้ดีๆก่อนจะเซ็นสัญญาอะไรโอเคไหมนะอันนี้คือเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะทีนี้เรา move กันไปที่เรื่องของการเงินชาวราศีมังกรกันหน่อยนะคะ ชาวราศีมังกรค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงินของคุณนะคะแล้วก็โชคลาภของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะชาวราศีมังกรพลังงานไพ่ใบแรกขึ้นห้าดาบนะคะพลังงานไพ่ใบที่สองขึ้น The Hermit มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับคนแก่หรือมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับพ่อแก่พ่อปู่พ่อแก่นะคะหลายๆคนในที่นี้อาจจะทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับ สายนาฏศิลป์ดนตรีนะคะหรือแม้แต่เป็นคนที่เป็นเป็นวิทยากรเป็นนักพูดนักสื่อสารนะคะรวมทั้งหลายๆคนในที่นี้อาจจะเป็นคนที่ทำงานสายอาชีพนะคะไพ่มันกำลังบอกว่าให้เคารพตัวเองเยอะๆนะคะนะมีโอกาสที่จะได้ เงินจากการทำงานนะคะถ้าเกิดว่าเราเคารพตัวเองเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์เคารพครูบาอาจารย์ประจำตัวมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รับเงินจากการทำงานแบบเป็นกอบเป็นกำเลย จะได้รับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นที่น่าภูมิพอพึงพอใจก่อนหน้านี้อาจหลงเลยหลงหลงละเลงนะคะหรือละเลยนะคะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวไปนะคะมันเป็นช่วงของการแบบทบทวนนะคะบางผู้บางคนฝันแม่นนะช่วงนี้ฝันแม่นฝันเกี่ยวกับเรื่องของคนแก่หรือเปล่าก่อนหน้านี้นะคะเมื่อช่วงห้าชั่วโมงห้าวันห้าสัปดาห์ที่ผ่านมาฝันเห็นคนแก่กันหรือเปล่าฝันเห็นพ่อปู่พ่อแก่กันหรือเปล่าฝันเห็นเอ่อคนที่อยู่ในลักษณะของคนมีหนวดนะถ้าเป็นคนที่ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธนะคะก็เป็นเอ่อคริสต์อะไรอย่างเงี้ยอาจจะฝันเห็นพระเยซูอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะมีในลักษณะนี้หรือเป็นเทพฮินดูก็เป็นพระศิวะนะคะนะแอบเห็นในลักษณะนี้นะคะเพราะฉะนั้นลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะว่าใช่ในสิ่งที่โบ สื่อสารคุณผ่านหน้าไพ่ไปหรือเปล่าถ้าพูดถึงเรื่องของโชคลาภทางการเงินนะคะอาจจะเสี่ยงได้นิดๆหน่อยๆมีโอกาสที่จะมีโชคลาภลอยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่า มันจะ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 ทุกคนถูกต้องไหมเพราะว่ามันเป็นดวงรวมเนี่ยไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังในส่วนนี้มีโอกาสที่จะมีโชคจากยานพาหนะโดยเช่นเดียวกันนะคะนะทีนี้เรามาดูเพิ่มเติมนะคะคำแนะนำอยากบอกอะไรชาวลัคนาราศีมังกรกันในช่วงนี้ค่ะชาวลัคนาราศีมังกรค่ะใครที่ฟังในส่วนนี้แล้วมีความรู้สึกเอะนะคะอยากจะดูเป็นการส่วนตัวเอาวันเดือนปีเกิดของคุณนะคะเข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวด้วยการแอดไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะในส่วนของการดูค่ะค่าดูจะเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคะ หนึ่งคำถามเนาะถ้าไม่จำกัดคำถามจะอยู่ที่ สามเก้าเก้า นะคะ ตามตารางคิว มีเคสด่วนแบบโทรคอลและ Video Call นะคะ จะได้คิวภายใน สาม ชั่วโมงหลังจากทำการโอนจอง สองถึงสาม ชั่วโมงหลังจากทำการโอนจองนะ ไม่เกินนี้ อ่ะไหนขอดูหน่อยนะคะไพ่อยากแนะนำอะไรนะ ไพ่อยากแนะนำอะไรนะคะ ช่วงระยะนี้นะคะ คุณอาจจะต้องหมดค่าใช้จ่ายนะคะ หรือมีค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวกับพวกบริวารนะคะ หรือสิ่งของที่เอ่อมันมันเกี่ยวข้องกับสุขภาพอะไรในช่วงระยะนี้นะคะไพ่บอกว่าก็มันอาจจะเป็นช่วงเวลาของการที่คุณต้องต้องกลับมาให้ความสำคัญนะคะ กับบริวารกับสุขภาพของตัวเอง ให้ความสำคัญกับตัวเองก่อนหน้านี้คงคงจะดูแลใส่ใจคงจะเปย์คนอื่นไปเยอะแล้ว ตอนนี้ต้องกลับมาโฟกัสที่ตัวเองแล้วโฟกัสที่คนในบ้านคนในครอบครัวไพ่แอบบอกในลักษณะนี้นะคะนะอ่ะเดี๋ยวเราจะ move กันไปต่อที่เรื่องราวของความรักสำหรับชาวราศีมังกรกันหน่อยนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ เรามาดูกันต่อเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักกันดีกว่านะคะ ว่าความรักของชาวราศีมังกรไปในทิศทางไหน เราจะมาเริ่มกันที่เรื่องของคนโสดก่อนค่ะ คนโสดค่ะ สถานการณ์ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรกันบ้างของคนโสด ขอดูไพ่ของคนโสดก่อนหน้านี้หน่อยค่ะ คนโสดชาวราศีมังกรค่ะ พลังงานไพ่ใบแรกนะคะสามไม้เท้า พลังงานไพ่ใบที่สองขึ้นหกไม้เท้า สิบเหรียญค่ะ ก่อนหน้านี้ดูเหมือนกับว่าคุณกำลังรอ take action ค่ะ รอ take action จากใครบางคน รอคอยการสื่อสารจากใครบางคน รอคอยการกลับมาจากใครบางคน คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เอ่อเขาเคยเป็นครอบครัวของคุณนะคะ อาจจะเป็นความผูกพันนะคะในอดีตนะคะ แล้วก็รวมถึงว่าคุณอาจจะเคยทำงานร่วมกันกับเขา เคยอาจจะมี connection ที่ดีๆ หรือมีสิ่งที่ดีๆร่วมกันกับเขา มันทำให้คุณคิดถึงเขา รอคอยกันกลับมาค่ะ คิดถึงใครคนใดคนหนึ่งวนไป แต่ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในลักษณะของการกลับมาเจอกันกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังมองอีกกรณีหนึ่งมองภาพอนาคตนะคะ ว่าอยากจะเจอคนที่ดีๆเข้ามาในชีวิต มีโอกาสที่จะมีคนที่ดีๆเข้ามาในชีวิตเช่นเดียวกันนะคะ ในช่วงระยะนี้นะเอ่อดูเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้ไพ่มันบอกว่าครอบครัวค่ะ คนในครอบครัวจะจอยกับการที่คุณได้พาใครคนใดคนหนึ่งเข้ามาอ่าทีนี้เรามาดูในช่วงเดือนมีนาคมกันหน่อยนะคะ ว่าพลังงานความรักของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะไพ่ Temperance นะคะขึ้นแล้วก็ตามด้วย The Moon นะคะไพ่เจ็ดไม้เท้าค่ะ และตามด้วยสามถ้วย มีการกลับมาของใครบางคนจริงๆแหละในช่วงเดือนมีนาคม เป็นการกลับมาแบบตัวของคุณเองอาจจะไม่ได้ตั้งตัว หรืออาจจะกลับมาเพราะคุณมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่คุณผูกพันจริงๆนะคะมันอุปสรรคหรือปัญหาในความสัมพันธ์ในครั้งนี้จริงๆมันอาจจะเกิดจากการที่มันไม่ได้พูดคุย แล้วมันกลับมาได้พูดคุยกันอีกครั้ง หรือแม้แต่บางผู้บางคนนะคะเป็นกรณีของคนใหม่ๆก็แอบเห็นค่ะว่ามันเริ่มก่อตัวจากการที่เราขัดแย้งกับตัวเอง เรารู้สึกว่าคนนี้ไม่ใช่ แต่จริงๆแล้วคนนี้ เวลายิ่งเจอกันยิ่งคุยกันยิ่งพบกันมันรู้สึกถึงความผูกพันรู้สึกถึงความเข้าอกเข้าใจนะคะมันมีการ spark กับใครคนใดคนหนึ่งแบบ นะเป็นไปได้เหรอใช่คนนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยมันมีความเอ๊ะเกิดขึ้นนะคะกับคนคนหนึ่งที่เข้ามาทีนี้เรามาดูพลังงานของฝั่งตรงข้ามกันหน่อยค่ะว่าเป็นใครได้บ้าง คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะราศีธนูราศีมิถุนนะคะมีนกรกฎพิจิกนะคะแล้วก็หนักๆไปที่มิถุนมังกรนะตัวเลขในชีวิตของเขาอาจจะมีเลขสองเลขเจ็ดนะคะเยอะๆนะคะแล้วก็ในส่วนนี้นะแอบเห็นในลักษณะที่ว่า เอ่อไพ่มันบอกค่ะว่าตัวของคุณเองอ่ะอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่แรกๆเนาะอาจจะเป็นตัวเลือกเป็น choice เป็นอะไรไปก่อนแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันมี passion ร่วมกันนะคะมันจะได้พูดได้คุยเพราะมันมี passion ร่วมกันนะอ่ะในส่วนนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันหน่อยนะว่าคนคนนี้คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณได้นะคะเป็นผู้บังคับบัญชาเป็นคนในที่ทำงานนะคะหรือเป็นคนที่ครอบครัวนะคะเลือกมาให้อะไรแบบนี้ก็ได้นะทีนี้เรามาดูในส่วนของคำแนะนำกันหน่อยนะคะว่าคำแนะนำในส่วนนี้ไพ่อยากบอกอะไร ไพ่อยากบอกอะไรในส่วนของคำแนะนำค่ะ ย้ำนะคะว่าดวงในครั้งนี้เป็นดวงรวมค่ะไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะคะขอดูไพ่คำแนะนำหน่อยนะใครอยากดูเป็นการส่วนตัวนะคะแนะนำให้ add ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอมาไพ่ The Lover ขึ้นต้องสองใบนะ แสดงว่าคนโสดมีแนวโน้มที่จะอยู่ในโหมดของคนโสดที่ไม่โสดอาจจะมีคนคุยแล้วมีคนที่ศึกษาดูใจแล้วก็ได้เพราะฉะนั้นไปดูใน part ของคนคุยไม่ชัดเจนเพิ่มเติมได้นะคะไพ่แอบบอกค่ะว่าในที่นี้นะคะอาจจะไม่ต้องให้คุณรีบร้อนอาจจะค่อยๆศึกษากันไปก่อนนะคะเพราะมีในลักษณะของความสัมพันธ์นะคะหรือสิ่งที่มันตรงใจกันแต่บางสิ่งบางอย่างคนคนนี้อาจจะไม่ใช่คนที่ตรงสเปคคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นลองศึกษากันไปก่อนลองคุยลองพูดคุยกันไปก่อนถ้าคนรอบตัว say yes นะคะค่อยว่ากันอีกทีนึงนะเพราะดูเหมือนเป็นพลังงานของความเป็นเนื้อคู่เหมือนกันนะก็ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะขออนุญาต move กันไปต่อที่ความสัมพันธ์ของคนคุยไม่ชัดเจนในส่วนของชาวราศีมังกรกันบ้างนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของชาวลัคนาราศีมังกรค่ะสถานการณ์ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะสถานการณ์ก่อนหน้านี้พลังงานไพ่ใบแรกขึ้นหกถ้วยค่ะไพ่ใบที่สองว้าวว้าวเลยนะคนโสดที่ไม่โสดจริงๆด้วยเพราะฉะนั้นไปดูใน part ของคนโสดเพิ่มเติมด้วยได้นะคะในส่วนของคนคุยไม่ชัดเจนเนาะบางคนก็ตามมาจากคนโสดบางคนก็เป็นคนที่แบบอืมนะ <laughs> เป็นคนที่แบบมีคนคุยแหละนะแต่ energy คล้ายๆคนโสดในที่นี้นะคะสถานการณ์ก่อนหน้านี้ไพ่แอบเห็นนะคะว่า ตัวของ ชาวราศีมังกรเองเนี่ยเจอคนที่ใช่เจอคนที่ตรงใจเจอคนที่คอยเหมือน support จิตใจอ่ะเออเหมือนฮิวใจอ่ะแต่ก็ให้อิสระคุณเช่นเดียวกันนะคะจนทำให้คุณมีความรู้สึกอ่อนอ่อนใจเพราะคนคนนี้อาจจะไม่ใช่คนที่ตรงสเปคเช่นมีความต่างนะอายุต่างกันมากๆนะคะแล้วก็ทัศนคติบางคนก็อาจอาจจะต่างกันคนนึงชอบอิสระแต่คนนึงชอบแบบ ชอบใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวอะไรแบบนี้ก็ได้นะเป็นเป็นเป็นไปได้ในลักษณะนี้มันมีความต่างกันเกิดขึ้นมันก็เลยมีในลักษณะของการได้ทบทวนค่ะว่าคนคนนี้ก็ไม่ได้แย่นี่นาเออเข้ามาใน moment ที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าโตเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ไม่อยากอยู่คนเดียวหรือต่อให้เราอยากอยู่คนเดียวเราก็คิดถึงเขาอย่างเงี้ยมันมีอารมณ์ประมาณนี้เกิดขึ้นในส่วนของความเป็นราศีมังกรทีนี้เรามาดูในช่วงเดือนมีนาคมกันหน่อยนะคะชาวราศีมังกรค่ะพลังงานไพ่ใบแรกขึ้น The Magician นะคะแล้วก็ตามด้วย Queen Cups นะคะ แล้วก็ตามด้วย Knight ไม้เท้า แล้วก็ตามด้วย ว้าว เด็กถ้วย โอเค ในที่นี้ทั้งคุณและเขานะคะ มีการแอบส่องแอบมองกันนั่นแหละ แต่เท่าที่เห็นนะ คุณมีความรู้สึกว่าคนคนนี้มันทำให้คุณรู้สึกว่า อุ๊ย บางคนอะไม่ชอบการดูดวงนะ ไม่ชอบการดูดวง แต่คนคนนี้ทำให้ฉันหวั่นไหวอะทำให้ฉันไปแอบส่องแอบดูนะคะ ตามช่องต่างๆในการดูดวงนะ นะ ทำให้ฉันอยากรู้จักคนนี้มากขึ้น แต่ keep look ไว้นะ เก็บความรู้สึกไว้ ดูเหมือนกับว่าช่วงเดือนมีนาคมมันจะมีการได้พูดได้สื่อสารได้ take action กันนะคะ ว่าคุณชอบอะไรเขาชอบอะไรนะ อยากให้ความสัมพันธ์เป็นในลักษณะไหน คุณเชื่อค่ะว่าคนคนนี้มาในลักษณะของการขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อาจจะไม่ใช่คนที่ตรงใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นคนที่ เฮ้ย ทำไมอยู่ด้วยแล้วอบอุ่นจังเลยอะ ดูแบบเราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ <coughs> ก่อนหน้านี้นะ แต่ว่า ในช่วงเดือนมีนาคมอะ ดูเหมือนกับว่าคุณจะรู้สึกประทับใจในความเป็นตัวเขามากยิ่งขึ้น และเขาก็จะลง detail เกี่ยวกับเรื่องของความใส่ใจให้คุณมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน คุณอาจจะสัมผัสได้ ทีนี้เรามาดูในส่วนของคู่กรณีของคุณหน่อยนะคะ เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงนะคะ เขาคือใครและเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงนะคะ ชาวราศีมังกรย้ำนะคะว่าดวงในครั้งนี้เป็นดวงรวมไม่ว่าคุณจะเป็นชาวสองราศีมังกรเองก็ดีหรือเป็นชาวลัคนาราศีมังกรเองก็ดีโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังดวงในครั้งนี้นะคะ ถ้าคุณมีความรู้สึกเอ๊ะใดๆคำทำนายในครั้งนี้รู้สึกเอ๊ะใดๆแนะนำให้คุณเข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวโดยการแอดไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอหรืออยู่ที่โปรไฟล์ใน TikTok เข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวได้เลยนะคะนะอ่ะเรามาดูในส่วนนี้ค่ะว่าคู่กรณีของคุณคือใครคู่กรณีหรือคนที่คนที่ถึงอยู่และมาดูอยู่ในที่นี้อาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษสิงห์ธนูพฤษภกันมังกรมีนและพิจิกนะคะตัวเลขในชีวิตของเขาค่ะอาจจะติดเลขห้าเยอะๆนะคะเลขแปดเยอะๆเลขสามเยอะๆเช่นคนที่เกิดวันที่สามวันที่แปดวันที่ห้า สิบสาม สิบแปด สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบแปด ยี่สิบห้า สามสิบและสามสิบเอ็ดเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนติดเลขห้าเลขสามเลขแปดเยอะๆหรือมีเลขเบิ้ลในชีวิตเยอะๆนะคะทีเนี้ยในความเป็นตัวเขาอะด้วยความที่มีตัวเลขชุดนี้เนาะเขาจะเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดเป็นคนรักครอบครัวเป็นคนที่มีความขยันขันแข็งหาเงินมาได้ไปโฟกัสกับครอบครัว คนคนนี้ ค่อนข้างที่จะสนใจในตัวคุณนะคะแล้วก็อยากที่จะเข้าหาคุณแต่น่าจะติดตรงที่ว่ามันมีความต่างอะอ่ะบางครั้งยกตัวอย่างเช่นคุณอาจจะเป็นคนที่มีเลเวลสูงกว่าเขาหาเงินได้เก่งกว่าเขามีเงินเยอะกว่าเขานะคะแต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีเลเวลที่ไม่ไม่ได้เท่าคุณอะไรอย่างเงี้ยหน้าที่การงานอาจจะไม่ได้มั่นคงเหมือนคุณนะคะเขาเลยมองว่าคุณเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่ fierce เป็นคนที่มีเสน่ห์ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะดูเก่งดูแบบโอ้ดูมีเสน่ห์สำหรับเขาเขาก็เลยรู้สึกด้อยค่าตัวเองบอกเลยว่าคนคนนี้มี passion กับคุณแต่สิ่งที่เขาไม่กล้า take action มากเพราะเขามีความรู้สึกเขาด้อยค่าตัวเองแค่นั้นเองรู้สึกว่า คุณเก่งกว่าเขาอะรู้สึกว่าคุณ perfect อะไม่เหมาะกับเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ใดๆแล้วอะเขาอะ หันมาเมื่อไหร่บอกเลยนะก็ยังเจอเขาอยู่ ไม่ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณจะเงียบหายไปเขาเงียบหายไปหรือมันมีการพูดคุยที่เบาลงหรืออะไรใดๆนะคะ หันมาเมื่อไหร่ก็เจอเขาคนคนนี้มีความโรแมนติกในตัวพอสมควรนะคะนะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่แนะนำกันหน่อยนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรโบย้ำเสมอนะว่าดวงในครั้งนี้เป็นดวงรวมนะทุกคนนะมันไม่สามารถตรงกับใครทุกคนได้นะคะเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังกันไว้ด้วยนะคะเพิ่มเติมในส่วนนี้ค่ะใครที่มีความรู้สึกว่าเอะและอยากดูกันเป็นการส่วนตัวนะคะสามารถแอดไลน์ ไอ ดี นะคะเข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวได้ที่โปรไฟล์ TikTok หรือใต้คลิปวิดีโอนะคะในส่วนของช่อง YouTube เนาะในการดูค่ะจะใช้วันเดือนปีเกิดของคุณและคู่กรณีของคุณนะคะในการดูเนาะเราจะได้เช็คกันได้ค่ะว่าคุณเป็นคู่กันไหมเป็นแฟนกันไหมเป็นแฟนกันได้ในช่วงไหนนะและสามารถที่จะทำอะไรในความสัมพันธ์นี้ได้บ้างนะคะเขามีความลับอะไรนะคะและความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะไปต่ออย่างไรคือสามารถลง detail ในเรื่องของตัวเขาแล้วก็ดวงเขาดวงคุณได้นะคะค่าดูจะอยู่ที่เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคะดูแบบไม่จำกัดคำถามจะอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเก้าหรือเคสด่วนแบบโทร call video call จะอยู่ที่ห้าเก้าเก้าแบบไม่จำกัดคำถามเช่นเดียวกันนะคะนะยังไงก็ลองทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมดูรายละเอียดกันก่อนได้นะคะในที่นี้ค่ะไพ่แอบแนะนำในลักษณะที่ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันจะมีความเหนื่อยนะคะมีใครคนนึงทำงานในความสัมพันธ์มากกว่าอีกคนนึงเพราะอีกคนนึงอ่ะไม่กล้าที่จะ take action อย่างที่โบบอกอาจจะเป็นฝั่งเขาที่ด้อยค่าตัวเองหรือในส่วนที่นี้นะคะคุณอาจจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่แข็งนอกอ่อนในอ่ะจนเขาเองมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่กล้าเข้าหาคุณเยอะนะคะไม่กล้าเข้าหาคุณเยอะเพราะเห็นคุณแบบ อ่ะสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองอ่ะรักอิสระไม่อยากไปตีกรอบให้คุณอ่ะต่อให้รักคุณก็ยังปล่อยให้คุณเป็นอิสระอะไรอย่างเงี้ยเออมันเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ในครั้งนี้เหมาะที่จะไปต่อไหมก็สามารถที่จะไปต่อได้แต่ก็ดูเป็นเคส by เคสไปนะคะนะไปเดี๋ยวเรา move กันไปต่อค่ะที่ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่กันบ้างนะคะความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ค่ะ ในส่วนของชาวลัคนาราศีมังกรค่ะสถานการณ์ก่อนหน้านี้นะคะในส่วนของคนมีคู่เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะพลังงานไพ่ใบแรกค่ะคนมีคู่ก่อนหน้านี้นะคะไพ่สามเหรียญนะคะแล้วตามด้วยเด็กเหรียญแล้วก็ตามด้วยสี่ไม้เท้านะคะแล้วก็ตามด้วยควีนเหรียญเช่นเดียวกันในส่วนนี้แอบเห็นค่ะว่ามีใครคนใดคนหนึ่งมี passion เกี่ยวกับเรื่องของการเงินความมั่นคงทางการเงินหลายๆคนมีการชวนกันไปเปิดบัญชีนู่นนั่นนี่ไปวางแผนเรื่องการเงินไป renovate บ้านไปเตรียมตัววางแผนจะซื้อบ้านซื้อที่ดินจะขายบ้านปล่อยเช่าอะไรใดๆก็แล้วแต่มันมีในลักษณะนี้มีการวางแผนที่จะไปแต่งงานกันด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้แต่งงานหรือมีวาการวางแผนในลักษณะที่ว่าจะไปเจอคนในครอบครัวกันด้วยถ้าเกิดว่าใครที่คบกันสักระยะหนึ่งแล้วแล้วยังไม่ค่อยได้ไปหาครอบครัวไม่ได้ไปเจอพ่อเจอแม่กันและกันอะไรอย่างเงี้ยมันมีในลักษณะนี้เกิดขึ้นนะคะทีนี้ใครก็ตามนะคะที่ฟังในส่วนนี้แล้วไม่ว่าคุณจะเป็นชาวสองราศีมังกรเองหรือเป็นชาวราศีมังกรเองก็ดีนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังคลิปนี้ดวงในครั้งนี้มันเป็นดวงรวมค่ะไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งถ้าอยากจะลง detail ลึกกว่านี้นะคะแนะนำให้คุณเข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวนะคะ อ่ะย้ำนะคะว่าในช่วงเดือนมีนาคมมาแอบเห็นค่ะว่าไพ่มันกำลังบอกในเชิงที่แบบว่า ในเนี้ยจะมีผู้หญิงนะคะในความสัมพันธ์ที่มี passion หนักกว่าผู้ชาย ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้หญิงแล้วมาดูคลิปคลิปนี้นั่นหมายความว่าตัวของคุณเองอะค่ะอยากมีความมั่นคงทางการเงินเกิดขึ้นนะคะแล้วก็เหมือนมีการวางแผนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะเพราะมีความรู้สึกเอ๊ะแล้วว่าคู่ของเราเนี่ยอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรือเอ๊ะว่าต่อไปจะเป็นยังไงคือมันมีความเอ๊ะอะค่ะมันมีการวางแผนในอนาคตว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์เยอะพอสมควรแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ชายที่มาดูคลิปคลิปนี้โบแอบเห็นว่าตัวของคุณเองอยากให้คนที่คุณรักเกิดความมั่นคงทางการเงินเกิดขึ้นมันจะมีการพูดคุยมีการวางแผนนะคะว่าจะไปต่อในความสัมพันธ์มันต้องมีเรื่องเงินนะถ้าแบบว่า เงินไม่ดีความรักมันก็ไม่ดีนะคะปัจจัยหลักในการขับเคลื่อนนะคะความรักความสัมพันธ์มันก็มีเงินด้วยเป็นองค์ประกอบอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีการพูดคุยกันให้เกิดขึ้นให้เห็นภาพค่ะว่าภาพอนาคตคุณกับเขาเป็นยังไงมันมีความติดขัดในความสัมพันธ์เกิดขึ้นมีการวางแผนเกิดขึ้นเพราะมีใครคนใดคนหนึ่งทำให้อีกคนหนึ่งไม่ไว้ใจอ่ะ question mark ไว้ใครคนใดคนหนึ่งใครนะทำให้อีกคนหนึ่งไม่ไว้ใจมันก็เลยต้องมีการวางแผนอย่างนี้เกิดขึ้นนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของคู่กรณีของคุณหน่อยนะคะ คู่กรณีของคุณค่ะเขาคือใครคนที่คุณรักเขาคือใครแล้วเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงนะคะ คนที่คุณรักคือใครแล้วเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงพลังงานไพ่ใบแรกค่ะ ไพ่ใบที่สองค่ะ โอเคในที่เนี้ยอาโบเชื่อว่าหลายๆคนในที่เนี้ยพ่อแม่เอ่อคุณแม่ของคุณคุณแม่ของเขามีเรื่องพ่อแม่ยายนะคะแม่ยายแม่ย่าอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะ <laughs> ในความสัมพันธ์แอบเห็นแอบเห็นอ่ะคุณนะคะอาจจะดีอยู่กับคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนกรกฎพิจิกมิถุนตุลกุมราศีกันเมษสิงห์ธนูนะคะอ่าตัวเลขในชีวิตของเขาอาจจะติดเลขหนึ่งเยอะๆเลขสี่เยอะๆนะคะแล้วก็เอ่อเลขสามนะคะเช่นคนที่เกิดวันที่หนึ่ง สาม สี่นะคะสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านะคะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ สามสิบและสามสิบเอ็ดเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนติดเลขหนึ่งเลขสามเลขสี่เป็นตัวเลขของคนที่รักครอบครัวค่ะแล้วก็รักสุขภาพแล้วก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวแล้วก็สุขภาพนะคะเพราะฉะนั้นก็แอบเห็นว่าในส่วนนี้ค่ะมีอาจจะมีคนใดคนหนึ่งในครอบครัวของใครครอบครัวของคุณหรือครอบครัวของเขานะคะป่วยหรือไม่สบายมันไปโฟกัสที่ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะอาจจะหรืออาจจะแบบว่ารู้สึกว่าคนคนนี้เขาอายุเยอะแล้วนะคะอยากให้ความสำคัญกับคนนี้อาจจะเป็นคุณแม่คุณยายคือมันมีใครคนใดคนหนึ่งอะที่ฝั่งไม่ฝั่งเขาก็ฝั่งเราอะค่ะที่ให้ความสำคัญกับกับคนที่เป็นญาติผู้ใหญ่ ที่เป็นผู้หญิงอะค่อนข้างหนักนะคะแล้วก็ดูเหมือนกับว่าจะมีปัญหากันเพราะเรื่องคนคนนี้ด้วยนะคะแอบโฟกัสเป็นเรื่องเงินนะคะแล้วก็เรื่องการใช้ชีวิตอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็ดูเหมือนกับว่าถ้าเขาถามว่าเขารักคุณไหมเขารักคุณนะคะรักคุณอยากจะขอโทษถ้ามีปัญหาหรือถ้าทำให้เกิดปัญหาหรือถ้าเป็นภาระ นะคะหรืออะไรใดๆก็ดีที่ผู้เคยพูดทิ่มแทงอะไรใดๆเขาอยากให้คุณรู้ว่าเขารักคุณและยังมองว่าคุณนะคือคนที่ใช่สำหรับเขาเสมอเป็นคนที่ perfect สำหรับเขา นะคะ ต่อให้จะเจอปัญหาอะไรก็ตามหันมาเมื่อไหร่ก็ยังเจอคุณอยู่ นั่นหมายความว่าณตอนนี้ถ้าเขาทำอะไรผิดไปสำหรับคุณหรือทำให้คุณรู้สึกผิดใจหรือทำให้คุณไม่สบายใจ ในช่วงเดือนมีนาคมค่ะ ดูเหมือนกับว่าเขาจะรู้สึกผิดแล้วก็อยากจะ take action นะคะ อยากจะทำอะไรบางอย่างเพื่อให้เป็นการตอบแทนคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้คือโมเมนต์ของคนที่คุณรักเนาะโบก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของใครนะ เพราะมันเป็นดวงรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งใครที่ฟังในส่วนนี้แล้วมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันประมาณนั้นเลยอ่ะคุณโบคอมเมนต์มาบอกโบหน่อยนะ เพราะโบเห็นความรู้สึกว่ามันมีเส้นบางๆของคำว่ารักครอบครัวนะคะ แล้วก็อนาคตนะคะ อยู่อยู่ในหน้าไพ่ของชาวราศีมังกรด้วยเนาะ ก็เพราะฉะนั้นนะชาวราศีมังกรใครที่ฟังในส่วนนี้แล้วมีความรู้สึกเอ๊ะใดๆนะคะ คุณอยากจะเข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี นะคะ ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอเข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวได้นะคะ มาลองปรึกษากันได้โบยินดีให้คำแนะนำมาถามหน้าไพ่ได้มาดูกันได้ค่ะว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันไหมเป็นคู่กันแบบไหน ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะสามารถไปต่อได้ไหมและจะต้องทำอย่างไรในความสัมพันธ์ต่อไปดีนะคะ ก็มาให้ไพ่ช่วยเป็นไกด์ได้นะคะอ่ะในส่วนนี้ค่ะ มันมีความลังเล บางคนก็ลังเลว่าจะไปต่อในความสัมพันธ์ดีไหม จะแยกบ้านดีไหม หรือจะอยู่ด้วยกันดีไหม หรือจะทำยังไงต่อดีนะ อะไรอย่างเงี้ย มันมีความลังเลในความสัมพันธ์อยู่ เพราะฉะนั้นไพ่แอบบอกว่าให้คุณเอาความมั่นคงของคุณเป็นหลัก ถ้าแฟนของคุณหรือคนรักของคุณ อืม ทำให้คุณรู้สึกแบบอึดอัดนะคะ ก็ ลอง ลองค่อยๆเปิดใจคุยกัน ค่อยๆเปิดใจคุยกันทีละเรื่องทีละเรื่องในส่วนของปัญหาอย่าเอาเรื่องเก่าๆแบบ มาทบ ทบหรือทับถมทีเดียว คุยเป็น คุยเป็นเรื่องๆไปนะเปิดใจกันทีละเรื่องๆไปนะคะจะได้ไม่เป็นปัญหาใหญ่ไม่เป็นแผลใหญ่เพราะดูเหมือนกับว่าตัวคุณอยากได้ความมั่นคงในชีวิตแต่ตัวเขาอาจจะเป็นไม่ได้หรือตัวเขาอาจจะมีปัญหาติดปัญหาอะไรนะคะเพราะฉะนั้นค่อยๆเปิดใจดูกันแต่อย่างที่โบบอกค่ะโบแนะนำให้คุณเข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวดีกว่าเพราะว่าแต่ละคนแต่ละเคสไม่เหมือนกันนะคะในการดูนะจะเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งเก้าเก้านะคะนะหนึ่งเก้าเก้าจะได้หนึ่งคำถามนะคะเอ่อสามเก้าเก้าเนี่ยจะไม่จำกัดคำถามนะคะจะใช้เวลาในการสื่อสารประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีนะคะซึ่งเป็นการส่งคลิปวิดีโอนั่นแหละนะแล้วก็ใดๆแล้วนะดูตามคิวนะคะสามเก้าเก้าแต่ถ้าเกิดว่าคุณน่ะสะดวกแบบโทรคอลหรือวิดีโอคอลก็ได้เช่นเดียวกันจะได้เคสภายในวันเลยนะคะจะได้ดูภายในวันเลยแล้วก็อาจจะได้ดูภายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงหลังจากทำการโอนจองนะคะยังไงก็ลองเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะคะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังคลิปสำหรับชาวราศีมังกรค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะบ๊ายบายค่ะ